วัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอีกแล้วนะคะ กับช่วงสาระน่ารู้ดีๆกับ AriyayaPreorder ค่ะ ในปัจจุบันนะคะ คนรุ่นใหม่เนี่ยหันมากินเจกันเป็นจำนวนมากค่ะ เพราะนอกจากความเชื่อที่ได้บุญและยังทำให้เรารักสุขภาพอีกด้วยนะคะ วันนี้ AriyayaPreorder นะคะ จะพาไปดูกันค่ะว่า นอกจากได้บุญแล้วเนี่ยห้าข้อดีของการกินเจที่มากกว่าได้บุญคือได้สุขภาพมีอะไรกันบ้างค่ะ
หนึ่งค่ะจะช่วยให้อวัยวะภายในได้หยุดพักนะคะ เพราะว่าอาหารเจส่วนใหญ่ค่ะจะเน้นเป็นพืชผักผลไม้ ซึ่งอาหารนะคะจะผสมกับคาร์โบไฮเดรตแล้วก็มีโปรตีนของถั่วซึ่งจะย่อยง่ายกว่าเนื้อสัตว์ค่ะ จึงทำให้อวัยวะภายในได้ทำการหยุดพักจากการทำงานหนักๆค่ะ
ข้อดีข้อที่สองนะคะ ช่วยล้างพิษให้กับร่างกายค่ะ ผักและผลไม้นะคะ เป็นกากใยชั้นเลิศที่ช่วยทำให้ระบบขับถ่ายและระบบการย่อยอาหารของเราทำงานได้ดีขึ้นค่ะ
สามค่ะช่วยลดความเสี่ยงของโรคร้ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือดริดสีดวง และก็โรคเกาต์และอื่นๆอีกมากมายนะคะ อาหารเจจำพวกผักและผลไม้นะคะ จะมีเส้นใยอาหารที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลและก็ควบคุมระดับน้ำตาลนะคะ
ข้อดีข้อที่สี่ค่ะ ช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งขึ้นค่ะ การกินเจนะคะช่วยทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งขึ้น เนื่องจากในผักและผลไม้เนี่ยมีวิตามินแร่ธาตุสารต้านอนุมูลอิสระ ยิ่งกินมากยิ่งช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใสและไม่หย่อนคล้อยก่อนวัยค่ะ ข้อดีข้อสุดท้ายนะคะ จะทำให้เราไม่เจ็บไม่ป่วยง่ายค่ะ เมื่อเรารับประทานอาหารเจเป็นประจำนะคะ จะทำให้เลือดของเราเนี่ยได้ถูกฟอกจนสะอาดขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ยังส่งผลให้เซลล์ต่างๆในร่างกายเสื่อมสลายช้าลงค่ะ เราจะรู้สึกนะคะว่าร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆและมีสุขภาพดีขึ้นไม่ป่วยง่ายค่ะ และนี่ก็คือ ห้า ข้อดีของการกินเจที่มากกว่าได้บุญคือได้สุขภาพนะคะ การกินเจนะคะมีระยะเวลา เก้า วันค่ะ แต่ถ้าหากอยากให้ร่างกายของเราค่ะมีสุขภาพที่ดีในระยะยาวนะคะ หลังการกินเจเนี่ยก็ควรเลือกรับประทานผักผลไม้ครบห้าสี และเลือกทานอาหารให้ครบห้าหมู่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็อย่าลืมออกกำลังกายควบคู่ไปกับการกินเจด้วยนะคะ และนี่ก็คือสาระน่ารู้ดีๆที่ AriyayaPreorder หามาให้พี่ๆทุกคนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจสาระน่ารู้ดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตาม AriyayaPreorder ไว้เพื่อไม่พลาดข่าวสารสาระน่ารู้ต่างๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ สั่งของจากจีนต้องอารียาพรีออเดอร์ค่ะ
สั่งของจากจีนต้องอารียาพรีออเดอร์ค่ะ